เฮ้ย ทำไมเจอแต่ด่านซ้ำๆมาวันนี้ เจอเจอสามด่านซ้ำกันหมดเลย
เออทำไมวะ
ด่านเกมสองรอบ ไอ้ด่านเมื่อกี้สองรอบ โอ้โห The Cloud อีก
มันน่าจะ อ่อนลงแล้วปะ
<gasps> ยังปะแพทยังไม่เข้าไหม
วะ
อยู่ไหนวะ ชั้นบนชั้นล่าง
เจอกูเจอกูเจอกู
ชั้นบนเหรอ
ชั้นบนชั้นบน
โอเค เดี๋ยวไปปั่นชั้นล่าง เอ้ย ปั่นชั้นบนดีกว่า ปั่นอยู่บนกลางอะ ชั้นบนตรงกลาง
โอ้โหยัดนะตัวไอ้เหี้ยนี่ยัดนะยัดนะบอกเลย
ได้เวลาไป ไปไมเกมมิ่ง
ก็คือยัดเลยล่ะ
ไปเลยไปเลยมาเยอะ ไม่เป็นไร ขอสามเครื่อง อ๋อเพื่อนปั่นด้วยกันนี่หว่า
โอ้โหแล้วตาไม่บอดไงประเด็นน่ะ
<laughs> เฮ้ยลมไหนวะทำไมไม่เห็น
เห็นยัง
ชั้นล่างเหรอ
ชั้นบนเนี่ยแขวนแขวนแขวน
อ้าวเหรอ แล้วเมากูเลยไง มีสวิตช์เอ้ยไม่มีสวิตช์แล้วกูไงกูไงอะไรต่อไป หาไม่เจอดิน้อง เจอแล้วก็ได้ อุ้ยวิ่งเร็วเกินวิ่งเร็วเกินวิ่งเร็วเกิน กูเป โอ้พี่ชายวิ่งเร็วเกินครับสุดหล่อ อุ้ยโทษทีเพื่อนไอ้เหี้ยลากใส่เพื่อนเฉยเลยกู มีคนไปช่วยยังบัลลี่ ตามไปตามไป โอ้เครื่องนี้แม่งไม่น่าปั่นเลยวะเหี้ยเหมือนโดนปล่อยให้ฟรีทีนึงอะ
โอ้โห
ซ้ำเหรอ มาวะเหี้ยซ้ำไปเลย
แน่นอน
โอ้ซ้ำบอลลี่เลยวะ
เฮ้ยแล้วมันต้องขนาดนี้เลยหรือ
<laughs> ปั่นเครื่องเสียงดีวะ สวย วัดคมตายยาก
มันน่าจะรู้ว่ากูมีว่ะ ไปแล้ว ทืบไวทืบไว ไอ้เหี้ยออกฤทธิ์
เอาเพื่อนเลย ไล่เพื่อนหรือไล่บอลลี่เนี่ย
ไม่ได้ได้กูแล้ว
โอเค เฮ้ยทำไมเป็นกูวะ อยู่เครื่องชั้นบนเจอกูเจอกู ทำไมอยู่ดีเป็นกูนอ แล้วไม้อยู่ข้างหลังกูไม่วิ่งไปเออฉลาดดิกู ทับแม่งเหี้ยไม้เซฟมาดิ ไอ้เหี้ยไม่น่าวนเลยกู ได้อยู่ ไอ้เหี้ยล้มว่ะ อยู่ชั้นบนอยู่ชั้นบน อ้าวกูพามาจุกเด็กได้มาดิเจอกูไอ้เปรต ทิ้ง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  น่าไปเครื่องเสร็จ ไม่ไหวก็บอกน้อง วิ ใส่เข็มแม่ง ไอ้เชี่ย perk โลกโกตัวตลกเอาไว้ไอ้ skill check โคตรไวเลย
ไม่ถูกเพื่อน
เจอเพื่อนเหรอ
เจอกูมันจะเอากูไว้ตายไง
กูมีเข็มเพื่อนเออ มารีอยู่ไหนไปแทงให้ ล่างบนล่างบน
โอ้ยเหี้ย ตีไม่โดนมากเลย
เปิดประตูเครื่องเสร็จอยู่ เชี่ยแขวนล่างเหรอ เปิดประตูอีกประตูหนึ่งเหรอ
จูบเลย
จูบเลยเหรอ
เออ
เกินไปมาก
อุ้ยลาล่า
อุ้ย ขึ้นไม่ได้เปล่า
ได้กูขึ้นได้มันน่าจะได้ลาล่าว่ะ อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนบริอยู่หน้าประตู
ข้างหลัง
อุ้ยเหี้ยสิวเช็คโคตรไว <laughs> โอ้โหเอาไม่ทันเลย ยี่ skill check โคตรไวอะบอลลี่
ไหนวะ
เออไม่เห็นออร่าเหมือนกันอยู่ไหนวะ ฮุกเดิม โอ้โห skill check ไวจัด ทางลงอยู่ไหนวะ
นี่ทางนี้เห็นยัง
เอาเห็นอะไรละ
เดี๋ยวกูมันต้องมีคนเทคที่ รอบนึงอ่ะ
เออมันต้องมีคนเอาทีนึงอะ
กูเทคที่ให้ได้นะแต่ว่าต้องต้องต้องมาทางเนี้ย
ไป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  อ่ะเรียบร้อยอย่างงี้เรียบร้อย
จบอ่ารอด
อ่ะเฮียเจ๊กเจ๊กเจ๊กเดี๋ยว เจ๊กรอดปะเนี่ย
อ้าวเจ๊ไปทางไหนอะ
เออ ไอ้เจ๊กซวยเหรอ
เวลาก็จะหมดแล้ว
อ้าวเชี่ยเจ๊กซว้ย
โอ ไอ้เจ๊มันหาทางออกไม่เจอ
<laughs> เฮียกูนึกว่าหาทางออกได้ยืนยืนสะเท่เลย
เวลามันจะหมดแล้วนะแต่ว่า
เออมันต้องแขวน killer ต้องแขวนนะเนี่ยถ้าถ้าไม่แขวนช่วยไม่ได้ละ โอ้โหไม่ยกด้วยเรียบร้อยแล้วเจ๊กซวย
ไปกูออกให้ให้ไอ้ลาล่ามันรู้ ว่าเราช่วยไม่ได้
ไม่ได้แล้ววะไม่ได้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 
เอ้ยเอ้ย
ต้องสังเวยละ
โอ้ตอนแรกคิดว่ารอดดี
เออนึกว่ารอดสี่